โอ้ย หยอกตา ไปเร็ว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 เฮ้ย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 
ห้ามหยอกกันละ
เฮ้ยห้ามหยอกกันไปแล้วพี่น้องหยอกกันเร็ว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 คุณหมอคุณหมอวิ่งมา
ไอ้ มันก็จะตื่นก็ไปคูไอ้หอมไอ้หัน หอมแก้มหอมหยังเขาหันเขาลูก มุ้ยมูเหรียญ
เร็ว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 มาแล้ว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  เฮ้ยฉีดยาโอ้ฉีดยา เจ็บโอ้ยคนไข้เจ็บโอ้หมอหมอหมอ นั่งนั่ง
หมอฉีดเจ็บ
หมอ
หมอฉีดเจ็บ
โอ้ ฉีดยายกันแล้ว
หมอเพชรฉีดเจ็บเขาไม่ฉีด
ฉีดยายเออฉีดยายเอาฉีดเออ เจ็บจังเลย
เจ็บ
ไปตรวจให้ตาไปตรวจให้ตาไปตรวจ
ฉีดยา สีแดงนี่ไม่ฉีดเจ็บเนี่ยโอ้
ตรวจให้ตาเออ ฉีดยาแล้ว
เอา
ไปตรวจแล้วไปฉีดให้ตาเลยฉีดให้ตา
ใส่หัวใจ โอ้ยหมอเนี่ยว่าฉีดเจ็บเนี่ย สุดยอด คุณหมอทั้งสองเลย
ไปอีกแล้วหมอ